가 되게 포인트예요. 부드러움을 계속 느끼고 싶은 거 있잖아요. 맛있게 드세요.
ก็จริงๆในส่วนของผักสีเขียวเนี่ยเราจะใช้เป็นต้นหอมไทยต้นหอมญี่ปุ่นก็ได้อย่างคลิปที่เราดูมาเขาใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นใช่ไหมแต่เรามีเท่านี้ต้นหอมไทยเราก็ใส่ไปจริงๆมันแค่แบบว่าไว้เพิ่มสีเพิ่มกลิ่นเฉยๆแล้วแต่สะดวกในหม้อมันเหลืองแล้วใช่ไหมเราก็เพิ่มสีแดงแล้วเพิ่มสีเขียวอย่างวันนี้ที่เราใช้รสนี้เราแบบว่าเราชอบส่วนตัวเลยตรงเรื่องเส้นเหนียวนุ่มแล้วก็ความเค็มความเผ็ดรสชาติเขากลมกล่อมพอดีอะพูดไว้เหมือนอวยแต่ก็นะไม่ใช่สปอนเซอร์นะแต่เข้าได้ <laughs> ทีเนี้ยไอ้พวกรามยอนเกาหลีอะพวกหลังถุงอะเขาจะมีบอกอยู่แล้วว่าปริมาณน้ำที่พอเหมาะควรเป็นเท่าไหร่เมื่อก่อนเราก็ต้มกันแบบมั่วซั่วน้ำแบบล้นหม้อก็ว่าเอ๊ะทำไมมันจืดจังวะแต่จริงๆอะพอมาต้มตามปริมาณน้ำที่เขาบอก 550 ml อะมันรสชาติมันจะพอดีมากเว้ยแต่ถ้าบ้านใครไม่มีพวกถ้วยตวงหรือวัดปริมาตรอะไรอย่างงี้นะเรามีทริคจากคลิปเกาหลีที่เราชอบดูมาเขาจะแบบมีวิธีพับถุงเพื่อวัดปริมาตรจากในถุงมีได้เลยพับถุงเป็น3ส่วนอย่างนี้เนี่ย3ส่วนอย่างเงี้ยปื๊ดใช่ไหมแล้วก็ดึงส่วนที่3ออกมาตรงปลายถุงที่เราตัดตอนแรกแล้วก็ตัดแม่งเลยโบ๊ะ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 นี่แล้วเราก็จะใส่น้ำเข้าไปในนี้เกือบถึงปลายถุงก็จะได้ปริมาณพอดีประมาณ550นี่นะถุงที่เราตัดไว้แล้วก็ออกตัวก่อนนะว่าไม่เคยลองวิธีนะปกติใช้ไอ้ถ้วยตวงอย่างนี้ตลอดลองดูว่าพอดีเปล่าจะหน้าแตกหรือเปล่านี่วัดมาแล้ว550 ml เฮ้ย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 เอาจริงๆก็ถือว่าพอดีนะแต่มันจะยวบยากนิดนึงวุ่นวายนิดนึงนี่คือไม่ต้องเต็มถุงอ่ะมันจะแบบอยู่ที่ปิ่มๆประมาณนี้มาได้ปริมาณน้ำที่พอเหมาะแล้วก็ลุยโอ้ไม่เทเทอย่างนี้ไปสิล้างมือแล้วนะ ระหว่างรอน้ำเดือดก็อย่าลืมใส่ผักแห้งที่เขามีมาให้ในซองด้วยนะ อันนี้ก็ใส่ไปได้เลย ไม่ต้องถึงกับเดือด อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลยพอดีเราชอบดูคลิปพวกสตรีท food เกาหลีหรือพวกคลิปทำ RAMYEON เนี่ยเขาก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลยตอนน้ำแบบว่าก่อนเดือด แต่ปกติที่เราเคยต้มมาเราจะใส่แบบว่าเส้นนิ่มอะไรอย่างเงี้ยเส้นสุกแล้วเราค่อยใส่เครื่องปรุง อันนี้เราก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าใส่ก่อนใส่หลัง มันต่างกันยังไงไหม ใครมีเหตุผลยังไงก็ช่วยบอกกันด้วย หรือใครชอบแบบไหนบอกได้นะ ระหว่างรอเดือดเราก็ ใส่ไข่ลงไป ไข่นี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่คนเกาหลี เขาแบบว่าจะใส่เพิ่มลงไปใน RAMYEON จะเป็นตอนไหนยังไงเดี๋ยวดู แต่เขาจะตีไข่กันแค่ ตีไปเลยนิดนึง นิดหน่อยไม่ถึงกับไข่เจียว เดือดปุดๆไปเลยฮะ ตอนนี้แบบว่ากลิ่นหอมมาก ใส่เส้นเลยจ้ะ จริงๆเรื่องระยะเวลาในการต้มมาหลังซองทุกยี่ห้อแหละ เขาก็จะมีแนะนำมาหมดแล้วว่าควรต้มกี่นาที ส่วนใหญ่ก็จะเห็นถึง 4-5 นาทีอะไรอย่างงี้นะ แต่จริงๆเราเอาแล้วแต่เราชอบอ่ะ เราก็คอยๆคีบขึ้นมาดูว่ามันสุกตามที่เราชอบหรือยัง คีบขึ้นมาชิมมาแหละ ว่ามันเหนียวนุ่มตามที่เราชอบไหม ถ้ามันเริ่มนิ่มๆนุ่มๆเราก็พลิกด้านด้วยก็ได้นะ เพราะว่าปริมาณน้ำมัน ไม่ได้เยอะมาก เนี่ยมันเริ่มแยก มันจะมีแบบประมาณ2ชั้นน่ะ ไอตัวบะหมี่อ่ะ แล้วก็ระหว่างต้มอ่ะ คนเกาหลีเขาจะมีทริคคือ ให้คอยแบบว่าคีบเส้นขึ้นมาให้มันโดนลมนิดนึง เพื่อเพิ่มความเหนียวนุ่ม อันเนี้ยเราบอกเลยว่าเราพิสูจน์แล้วว่า เฮ้ยมันช่วยได้จริงว่ะ เส้นมันเหนียวนุ่มจริง เป่าให้โดนลมบ้างนิดหน่อย เพิ่มความเหนียวนุ่ม ขอชิมก่อนได้ยัง เหนียวนุ่มกำลังดีอีกนิดนึง ส่วนตัวออกตัวก่อนว่าเป็นคนชอบเส้นแบบว่าเหนียวเหนียวหน่อย แต่ไม่ถึงกับแบบว่าเป็นออเดนเต้แบบว่ามีข้างในกรุบๆนะ แต่ไม่ชอบเส้นเละๆ นี่แหละจริงๆประมาณนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเขาจะไปสุกข้างนอกอีกทีหนึ่งแบบว่ามันมีความร้อนในเส้น จากที่เราดูคลิปของคุณลุงเมื่อกี้นะ เขาก็จะมีการใส่ไข่ไปในซุป แต่เขาจะทำการแยกเส้นก่อน ลงไปในถ้วยที่เราจะกินนั่นแหละ สวยงาม จริงๆมันแบบว่า มันเป็นวิธีการเพิ่มความสวยงามในชามเหมือนกันนะ ประมาณนี้เราก็จะได้น้ำซุปเปล่าๆมาแบบที่มีเครื่องปรุงใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นทริคใส่ไข่จากคลิปคุณลุงเกาหลีที่เราดูมาเมื่อกี้นะ เราจริงๆเราเคยลองทำแล้วแหละ เราชอบมากเลยวิธีนี้ จะเป็นไข่ที่เราตีไว้เมื่อกี้นิดหน่อยใช่ไหม แล้วก็พอน้ำซุปมันเดือดเหลือน้ำซุปเปล่าๆเนี่ย เราก็จะเทไข่ลงไปแล้วคนคนนิดนึง ดูเลยนะ ไข่ก็จะเป็นเส้นสวยงาม คนหนึ่งสอง พอ แล้วเราก็ปิดไฟได้เลย ดูไข่สิ เป็นเส้นสวยงาม โหดูไข่ดิ แล้วปริมาณน้ำมันพอดีพอดี มาแล้วก็แต่งด้วยผักซะหน่อย แล้วตอนจริงๆไข่ตัวนี้คือมันแบบมันมีความครีมมีความแบบเป็นปุยๆเหมือนแบบพวกซุปจีนที่เราเคยดูในหนังอะไรอย่างเงี้ย น่ากินมากอ่ะนี่บอกเลย และเป็นอีกหนึ่งทริคสุดท้ายของคุณลุงเพิ่มน้ำมันงาเกาหลี ประมาณ1ช้อนหรือแล้วแต่ความชอบ โรยไปเลยแล้วเดี๋ยวยังไงเราก็คลุก บอกเลยตัวเนี้ย หอมสุดๆมาเรามาลองลุยกันดีกว่า ใส่น้ำมันงาเสร็จปุ๊บเราก็ คลุกเส้นกับน้ำซะหน่อย เส้นบะหมี่เกาหลีนี่คือเขาแบบเยอะจุใจมากแล้วแบบความเหนียวนุ่มความใหญ่ของเส้นนี่แบบกำลังดีเลยดูดิ ขออีกที ขออนุญาตซดจากชาม แอบไปเอากิมจิมาเพิ่มหน่อย เพื่อความเกาหลี